สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง PebbleGreen และวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการรับ UGC Item ฟรีในเกม Roblox ส่วนไอเทมนั้นก็คือ
และไอเทมในวันนี้ก็จะเป็นป้อมปืนอันเล็กติดหัวนะครับ เอาล่ะ เราไปดูวิธีการรับกันได้เลย
แต่ก่อนที่จะไปรับชมก็รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์ แชร์ แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องของผมด้วยครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย
Yeah, boy.
ขั้นแรกนะครับ ทุกคนก็เข้ามาที่แมปตัวนี้เลย เดี๋ยวลิงก์แมปผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะ เอาล่ะ แล้วเมื่อเข้ามาแล้วก็ให้สังเกตตรงด้านซ้ายเราก็จะเห็น UGC นะครับ ให้กดเข้ามาดูได้เลย มันก็จะบอกนะครับว่ามันเหลือเท่าไหร่แล้ว ตอนที่ผมอัดคลิปตอนนี้ก็เหลือ 300 กว่าชิ้นนะครับ และมันก็จะบอกว่าเราต้องรอเวลาเท่าไหร่เราถึงจะสามารถแลกได้ เวลาก็จะประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับ ถ้าครบ 6 ชั่วโมง ของมันก็จะ restock พอของ restock แล้วเราก็สามารถเข้ามาแลกได้เลย แต่ว่าก่อนที่เราจะแลกได้นะครับ เราต้องเก็บเหรียญก่อน ให้ครบประมาณ 100 เหรียญนะ ก็ให้ปิดหน้านี้นะครับ โดยวิธีการรับเหรียญก็จะมีหลายวิธีเลยนะ โดยวิธีแรกก็คือสามารถรับได้รายวันนะครับ แต่เราต้องกดไลค์เกมแล้วก็จอยกลุ่มเกมนะ ส่วนวิธีที่ 2 ก็คือให้ AFK ในเกมนี้นะครับ ก็ให้สังเกตตรงด้านขวาล่างที่เป็นรูปเครื่องหมายงงนะ ให้เรากดเข้ามาดู มันก็จะบอกนะครับว่าเราต้อง AFK เท่าไหร่เราถึงจะสามารถรับเหรียญได้ ก็ประมาณ 15 นาทีนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากเก็บเร็วๆ ก็ให้เข้าไปเล่นได้เลย วิธีการเล่นนะครับ ก็ให้ปิดหน้านี้แล้วก็กดโหมด Single Player เราก็เลือกด่านเลยนะครับ ว่าเราจะเล่นด่านอะไร ผมก็แนะนำให้เล่นด่านแรกนะครับ เพราะว่ามันง่ายดีแล้วก็เร็วด้วย ก็กดเข้ามาเล่นได้เลย พอกดเข้ามาแล้วมันก็จะบอก Objective นะครับ ว่าเราต้องทำอะไร ถ้า Objective อันไหนมีรูปเหรียญก็แสดงว่าเราจะได้เหรียญเมื่อเราทำ Objective อันนี้เสร็จแล้ว อย่าง Objective ในคลิปนะครับ ที่เราจะได้เหรียญก็คือหยิบของทุกชิ้นให้ครบนะครับ ส่วนอันที่ 2 หยิบของแล้วให้ได้เงินตามที่เกมกำหนด 2 Objective อันนี้ก็จะทำให้เราได้เหรียญนะครับ ส่วนในคลิปวิดีโอผมทำได้แค่ 2 Objective ก็คือปิดป้อมปืนกับขโมยของให้ครบตามจำนวนเงินที่มันกำหนดนะครับ แต่ว่า quest ปิดป้อมปืนมันไม่ให้เหรียญเรานะครับ ผมก็เลยได้มาแค่เหรียญเดียว ถ้าเราทำ Objective เสร็จแล้วเราก็เดินกลับมาตรงจุดเริ่มต้นเลยนะ มันก็จะเด้งเรามาที่หน้าเมนู นี่ครับผมก็ได้มาแล้ว1เหรียญ ผมต้องเก็บประมาณ 100 เหรียญนะครับ พอครบ 100 เหรียญแล้วก็สามารถมาแลก UGC ได้ แต่ก็ต้องรอเวลาให้เวลามันครบก่อนนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ
Nice.
และเมื่อใครแลกได้แล้วก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย นี่ครับก็จะเป็นป้อมปืนอันเล็กอยู่บนหัว ก็ค่อนข้างเท่เลยนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็รีบไปเล่นแล้วก็ไปรับได้เลยสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตาม ไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูกันได้เลยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ